ล่าสุด งานก็ต้องทำ ตำนานก็ต้องสร้าง มี Fabulous ก็ยังตัดไม่เสร็จเลยว้าย
จะทำอะไร
ทำคลิปสั้น มันก็ต้องไปเต้นซะหน่อยหรือเปล่า เพลงมัน
เต้นอะไร
อ้าว ไม่รู้จักเหรอเพลงอะ
Everybody follow her, where, oh, where, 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 oh, where, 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 where.
กำลัง
อ๋อคือมีท่าเต้นแล้วตอนนี้
มันคิดเมื่อกี้
ป่ะเร็วเพราะล่าสุดคือยังไม่ได้กินข้าวเวอร์
ไม่ได้กินหรอ ยังไม่ได้กิน ก็ต้องกิน เดี๋ยวสั่งให้
ป่ะ สั่งเลยเหรอ
สั่งเลย เพราะว่าเราสามารถสั่งได้ใน มือถือ มันมีลาซานยาลาปีซาหรือจะเป็นลาซาเลย
อะไรขึ้นเลเซอร์เลย
<laughs> สลัดไงลูก สลัด เอาไหม
ได้หมดเอามาเลยค่ะกินได้หมดเลย
นั้นสั่งเลยนะ งั้นจิ้มสั่งแบบเบอร์อย่างเงี้ยนะมีอย่างอื่นด้วยนะลูกงั้นเดี๋ยวพี่สั่งเลยนะ
ได้หมด อย่างละหนึ่งไปเลย
เอา ทั้งหมดอย่างละหนึ่งเหรอ สั่งตะกร้าเรียบร้อย spoil รออาหารเท่านั้นเดี๋ยวเราไปถ่าย spoil กัน
Twisting like you walking all the beats in better, yeah. Smile in your ocean, we be changing into. Never go back, eh, straight to you back, eh, make it the
อ่ะมาเดี๋ยวจะลืม ถ้าไม่ได้มีอะไรยากเลย แต่ต้องฝึกให้จังหวะมันเป๊ะ มันต้องสอนแบบปากเปล่าก่อน ก็คือก้าวเท้าซ้ายขึ้นมา แล้วก็ขึ้นสะโพกว่าว่าว่าอ่ะว่าว่าว่าอ่ะไปว่า ว่า อ่ะเดดด น่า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 นะ น่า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  we gonna do the บ้า ตรงนี้ต้องทัน บ้าบ้าบ้า บ้าหมุนหัว เอาบ้าบ้าบ้า บ้า บ้าไป โพสให้เป็นโมเดล โอเคไหมอ่ะทีนี้รังกับเพลงนะ
Everybody follow her, where, oh, where, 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 oh, where, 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 oh, where, where, where. We can make it over. So everybody follow her, where, where, oh, where, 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 oh, where, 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 oh, where, where, where. I did that we clear. We gon' make it over.
ปัง
Make it over, over, louder, louder. Ooh. 10, 7, 6, and 5, 4, 3, and
<laughs> อ่ะ ไม่ไหว ขอกินหน่อย ขอกินก่อนได้ไหม จะสั่งอาหารทั้งทีก็สั่งที่ GrabFood ลด3ปังในสั่งเดียว ไม่ติด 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 อ่ะ อย่าลืมนะ 11 นี้ปล่อยเพลงทุกแพลตฟอร์ม TikTok IG Spotify หรือว่าแพลตฟอร์มเพลงทั้งทางไป cover ไป duet มา แล้วแท็กมาให้เห็นด้วยนะ ไม่อย่างนั้นก็คือไม่รู้ อย่าลืมทำเพราะว่านี่ก็เหนื่อยเหมือนกัน
Follower, ver, ver, over, ver.